ว้าวว้าวมาแล้ว New Normal Auction วิถีใหม่แห่งการประมูล หมายเลขทะเบียนรถเลขสวย ผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม
โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวย หมวดกม การเงินมั่งคั่ง การงานมั่นคง
สนใจลงทะเบียนและประมูลได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ปิดประมูลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปตามลำดับ อยู่ที่ไหนก็มีสิทธิ์ได้เลขสวยง่ายๆ ด้วยปลายนิ้วมือของท่าน กดเลยจ้า เลขสวยรอคุณอยู่
สอบถามสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ หรือที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ หรือ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีค่ะตอนนี้นะคะใครๆนะคะก็หันมาสนใจในทะเบียนรถเลขสวยกันแล้วนะคะเพราะว่าในทุกวันนี้ค่ะตัวเลขนะคะมีผลกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะหลายๆความเชื่อเลยนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านขนส่งจังหวัดกันนะคะถึงการประมูลในปีนี้แบบ New Normal Auction จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านหทัยรัตน์คงชนะนะคะขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรีรักษาการแทนขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีค่ะท่านขนส่งค่ะโอ้โหปีนี้นะคะแอบตื่นเต้นขึ้นเล็กน้อยกับการประมูลทะเบียนรถเลขสวยปีนี้เราจะประมูลกันแบบ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
New Normal Auction ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะ
คือการประมูลแบบ New Normal Auction นะคะ คือการประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ซึ่งเป็นที่ต้องการของประชาชนจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขนะคะสำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนนะคะ หมวดอักษรกมนะคะ การเงินมั่งคั่ง การงานมั่นคงนะคะ โดยเป็นการประมูลทางอินเทอร์เน็ตวิธีการเดียวที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเปิดประมูลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และปิดประมูลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ โดยเงินทุกบาทที่ได้รับจากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ จะนำเข้าสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อดำเนินการตามโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศนะคะ นอกจากนี้ยังจัดสรรเป็นเงินค่าจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าผู้ที่ประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากได้ทะเบียนรถที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็ยังช่วยเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับ
อืม
ผู้ประสบเหตุบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะดีมากๆเลยนะคะสำหรับการประมูลทะเบียนรถเลขสวยนะคะนอกจากเราจะได้เลขสวยไปประดับรถยนต์สวยๆของเราแล้วนะคะก็ยังได้ช่วยเหลือสังคมอีกด้วยวันนี้ขอบพระคุณท่านขนส่งมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ